เขามี character ที่ก็ไม่เหมือนกันนะ
เนยไปเถอะกูต้องพยายามแต่งตัวมาทุกวันเพื่อจะถ่ายรูปให้มันสวยแล้วลงอินสตาแกรมจ้างได้นะคะจ้างได้อยากจะแต่งงานแล้วก็เป็นคุณแม่ด่าในทุกวันไม่จัดงานแต่งงานทำไมไม่ใส่ชุดเจ้าสาวอ้าวกูนี่ไม่ใช่มึง
สวัสดีจ้า วันนี้คนเยอะนิดนึง เราต้องพูดเสียงเบาหน่อย อยู่ที่ร้าน Grandma's Garden นะคะ เป็นร้านที่อยู่ใน garden แล้วก็พาน้องหมาน้องแมวได้ เขาบอกว่ามีกระต่ายด้วยนะ เคยมีคนเอาเต่ามาด้วย วันนี้เราจะมีแขกพิเศษมา ซึ่งแขกพิเศษของเราเนี่ยรักหมามากเหมือนกัน เขาน่าจะชอบที่นี่สองสาวที่อุ๊ยอยากสัมภาษณ์มากเลย เพราะว่าเขาเป็นพี่น้องกัน
เราเป็นแฟนคลับเขา
ใช่ หยุดนี้เชิญสองคนค่ะ เนยกับแจมค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เรากลัวโดนเขาตบเรื่องจริง
ไม่ตบหรอกแต่ค่าลิขสิทธิ์อะต้องจ่ายเองนะ
ก็ใช่ไงอย่างนี้เลยไง
ทำท่าเฉยๆเป็นแบบว่าลองใบสวัสดีเนยกับแจมค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรานั่งคุยกันยาวๆนะแต่ว่าก่อนอื่นไปสั่งกาแฟก่อนดีกว่า น้องชอบกินกาแฟปะ
กินนะคะ
อ๋อใช่สิเขาทำร้านกาแฟสวัสดีค่ะ
เขาทำร้าน
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาหารมาแล้วที่สั่งไปคือของกูหมดเลยคนผอมไม่กินกันคนกินคือกูอีกแล้ว
ะ
บ้านนี้เป็นอีกบ้านหนึ่งที่เป็นสาวล้วน
แต่มาแค่สอง
อีกหนึ่งน่าจะนอนเล่นเกมอยู่เป็นวัยรุ่น TikTok อยู่
วัยรุ่น TikTok เลยห่างกันกี่ปีเอางี้ก่อน
ห่างกัน6 ปีกับพิกเลตคือ
แบบทุกคน
อ๋อเนยกับแจม
เนยกับแจมอะห่างกัน2 นาที
ใช่
แล้วก็
ใครเป็นพี่อ่ะ
แจมเป็นพี่แต่คือเข้าใจป้ะเราไม่รู้ว่าจริงๆเรานับยังไงหมออะก็จะบอกว่าแจมมาเป็นพี่คนที่ออกมาโดนอากาศก่อนก็คือคนนั้นเป็นพี่แต่ว่าตามแบบความเชื่อหรือศาสนาหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าคนที่ออกมาก่อนเป็นน้องจริงๆแล้วคนเป็นพี่อยู่ข้างในอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่า
เป็นพี่ เพราะว่าให้น้องออกมาก่อน
อะไรอย่างเงี้ย
เนยอะ เนยเป็นพี่เสียสละให้แจมแล้วเนยก็เลยถีบแจมออกมาก่อนตอนเด็กๆเลยอะมันเหมือนมีอยู่ช่วงนึงเนอะที่เหมือนแบบพ่อแม่จะให้เหมือนแบบเรียกแบบพี่แจมน้องเนยอะไรอย่างเงี้ยแต่เสร็จแล้วมันไม่ได้ผล
จริงๆแล้วเนยเป็นพี่ ใช่ ไปไปมาๆก็แจมแจมมาแหละ
เพราะว่าไม่เคยรู้สึกว่าเหมือนแบบใครเป็นพี่ใครหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบเนยแจม
แล้วพิกเลตห่าง6 ปีและเป็นผู้หญิงตอนออกมา6 ปีนี่ตอนนั้นเรา6 ขวบเราก็ขี่จักรยานอะไรกันหมดแล้วเนาะ
ใช่
น้องก็ baby เลยอะ
ชื่อของน้องอะมันไม่ได้เห็นเข้ากับเนยแจมเลย
จริงๆอันนี้เนยกับแจมเหมือนอันนั้นต้องเป็น
นี่
peanut butter อะไรอย่างเงี้ย
ก่อนจะมาเป็นพิกเลตได้พิกเลตมีมาแล้วหลายชื่อ
ชื่อน้องครีมเป็นแบบทาขนมปังเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออตอนที่ออกมาแม่อยากให้ชื่อแบบคล้ายๆพ้องกับพี่แต่ตอนนั้นอ่ะคุณพ่อทำงานอยู่ในดิสนีย์เขากำลังอินกับการ์ตูนเรื่องวินนี่เดอะพู
เรื่องวินนี่เดอะพู
แล้วน้องเกิดปีหมูมาเลยจับพิกเลตทุกคนพยายามเถียงแล้วคือตอนเด็กๆจำได้แม่อยากให้น้องชื่อเฉาก๊วยกระซิบเฉาก๊วยน้องเฉาก๊วยน้องเฉาก๊วยแม่ก็ครีมครีมพ่อก็พิกเลตพิกเลตพิกเลต
คือเราก็ต้องยอมพ่อบ้างเพราะว่าตอนนี้ใน family มี4สาวเวลาไปไหนมาไหนกันทีก็คือพ่อแบบโดดเดี่ยว
พ่อรอไปเหอะแต่งตัวอะไร
เดี๋ยวออกจากบ้านไปกินข้าวตอนเย็นกันนะพ่อนั่งรอไปเลยค่ะ
คือมันช้า เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามันอยู่กันหลายคนเนยแจมพิกเลตคุณแม่ดังอันนั้นนี่มาคุยอันนู้นอันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปกินอันนั้น
ผู้หญิงทั้งหมด
แต่งหน้า
ในบ้านเราขอบอกได้ไหมใครเยอะสุดพี่คริสค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้อันนู้นก็ไม่ได้พอบอกไม่ถูกใจปุ๊บเปลี่ยนอีกชั่วโมงหนึ่งรอเลย
อะไรอย่างเงี้ยของน้องพลอยสิ่งที่จะเยอะคือแบบอุปกรณ์เครื่องประดับตุ้มหูติดหูเพชรกับรูปหัวใจซึ่งมันเล็กมากใส่ไปเถอะ
พิกเลตก็ใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเลือกเสื้อผ้า
ใช่ ถามทุกคนถามแม่ถามแจมถามเนยแล้วพอตอบไม่ตรงกันปุ๊บมีปัญหาแล้วสมมติดัดผมลอนมันจะมีปอยนึงอะเส้นที่แบบบางๆที่แบบ
ถอด 10 รอบ งานเข้าแล้ว ที่มันไม่เข้าที่
feel เหมือนแบบมองไกลๆกูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่นางจะเห็นของนางไงบิดเข้ามาข้างในหรือว่าต้องเฉียงออกมานิดนึงหรือว่ามันจะต้องแบบตรงนี้หรือว่าตรงนี้มันต้องกระดกขึ้นไปนิดนึง
เออ อ่า
เวลามันผิดเบี้ยวเนี่ยอาการคืออะไร
เขาจะยังออกจากบ้านไม่ได้อะผมได้พี่ใส่ชุดอันนี้เหรอแต่หนูไม่เข้ากับพี่เลยอะพี่เป็นแฝดกัน2
เขางุนง่านแล้วโก
คนแต่เดี๋ยวหนูไม่เหมือนพี่เปลี่ยนอีกรอบพิกเลตบ่ายสองแล้วบ่ายสอง
แกไม่ต้องกินแล้วข้าวกลางวันไปรอกินข้าวเย็นเลยแต่งตัวไปเลยจ้าอย่างพิกเลตเนี่ยพี่อะแต่งตัวแบบว่าเข้าธีมกันอะเป็นแฝดอะแต่หนูว่าไม่เป็นแฝดหนูไม่เข้าเขามีน้อยใจไหมอะ
ถูก
โอ้บ่อยมาก
นี่บ่อย
หรอ
คือเราอ่ะไม่ได้นัดกันมันบังเอิญเฉยๆน้องก็จะเหมือนแบบอ้าวหนูไม่เหมือนแต่ว่าอันเนี้ยเข้าใจได้นะเพราะว่าเราอ่ะโตมาแบบเป็นคู่ตลอดแล้วคนก็จะแบบเนยแจมเนยแจมเนยแจมส่วนพิกเลตอ่ะ
เขาบอกเขาตัวคนเดียวเขาไม่มีแก๊งเขาอยากแก๊งกับพี่บ้างอะไรอย่างงี้
เขาอยากแก๊งกับพี่บ้างอะไรอย่างนั้นน่ะในความน้องเล็กอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจได้แต่ว่าบางทีเราก็รู้สึกว่ามันก็ตลกดีอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมตอนเนโกจำไม่เห็นมีน้องพิกเลตแจมเข้าไปด้วยล่ะ
ตอนเริ่มที่ทำเพลงก็คืออายุ16ถ้าเป็นตอนนี้มันดูเหมือนเท่ากันแต่ตอนนั้นน่ะน้องก็คือยังเด็กเราก็เลยเหมือนแบบอ่ะสองคนไปกันก่อน
เขาอยากจะอยู่กับพี่ตลอดเวลาไอ้เรื่องเนี้ยเขาพูดนะพี่เป็นเนโกจำกันอยู่2คนแล้วหนูอ่ะก็เป็นพิกเลตอยู่คนเดียวความใฝ่ฝันเขาคือเขาอยากเป็น girl group แล้วมีพี่แล้วบอกพิกเลตพี่แม่งตอนเนี้ยไม่อยากทำอะไรอย่างนี้แล้วเว้ยเข้าใจปะคืออีกแป๊บเดียวกูก็จะ40แล้วไหมโอ้โหกูเป็นลมกูทำไม่ได้จริงๆคือแบบพิกเลตพี่ขอโทษ
แต่เป็นความฝันอันสูงสุดของเขานะเขาคงอยากจะมีมิวสิกวิดีโอที่เป็นแบบว่าพี่สองคนแล้วก็เป็นตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
สูงสุดมาก
ใช่เขาอยากมาก
ใช่เคยทำแล้ว
ตีกันไหมล่ะถ้าอย่างนั้นอะ
กว่าเพลงจะเสร็จเหนื่อยมากเลย
เคยบ้างไหมที่เราเนี่ยแหละทะเลาะกันแล้วไปเอาพิกเลตมาเป็นพวกดีกว่ามีไหม
มันก็จะมีในแบบในบางโอกาสแจมก็ยังมีความคิดอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกับพิกเลตในบางส่วนส่วนเนยก็คือจะติดมากบางทีก็จะเข้าถึงความติดของเนยไม่ถึงอย่างเช่นบางทีเนยเหมือนแบบไม่เอาแล้วเหนื่อยไม่ทำเลิกแต่ก็จะแบบว่าไลน์ไปหาพิกเลตเนี่ยเนยไม่ยอมทำอีกแล้วเนยบอกว่าเนยขี้เกียจแล้วพิกเลตก็จะแบบเออเนาะใช่พี่เป็นหนูนะแค่นี้สบายจะตายง่ายจะตายให้หนูทำอีกกี่รอบก็ได้
อย่างเงี้ย
Supporter
พิกเลตชอบนะพิกเลตชอบเลยพอแบบแจมไป team up กับพิกเลต happy เลยนี่ไลน์มาหาเนยเลยเนี่ยพี่แจมเขามาคุยกับหนู <laughs> ว่าแบบเนี่ยพี่เนยอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงี้
เอออยากอยู่ใน
แต่คุยแบบ
scene
happy นะคือนางชอบเลยอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ได้ฟ้องไม่ได้ฟ้อง
ไม่ได้ฟ้องแต่อยากอวดให้รู้ว่าแจมอ่ะเขา
จะอวดจะอวด
ไปคุยเขามีความหมายนะเขาแบบ
ทีมกับพิกเลตนะอะไร
supporter เขารู้สึกมีทีมไง
แต่น่ารักอ่ะพิกเลตน่ะ
ด้วยความที่เราเป็นฝาแฝดด้วยแหละ แล้วมันก็เลยมีความแบบ sync กันโดยธรรมชาติอยู่แล้วอะมันมีอะไรที่แปลกๆไหมแบบเหมือนแบบเราไม่ได้ตั้งใจแล้วเลือกเดียวกัน
ใช่ ตอนเราเด็กๆเราก็พ่อแม่ชอบ เลี้ยงมาแบบเหมือนกันอยู่แล้วใส่เสื้อผ้าแบบเดียวกันอะไรๆแต่ว่าพอโตอ่ะต่อให้เราเป็นตัวของตัวเองแล้วอ่ะมันก็จะเหมือนกันอยู่นั่นแหละ สมมุติว่าเนยไปช้อปปิ้งของเนยจะไม่ได้ไปด้วยอีกวันหนึ่งฉันไปช้อปปิ้งเข้าร้านเดียวกันแล้วก็ซื้อชุด
ของแบบเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อันเดียวกัน ซื้อมาซ้ำบางทีก็มีพูดพร้อมกันบ้างตอนเด็กๆอ่ะที่แปลกสุดก็คือสอบแล้วทำผิดข้อเดียวกันทั้งหมด
เลย
จริงเหรอ
เลยแต่อยู่คนละห้องนะ
ครูเรียกไปด่าเลยบอกลอกกัน
สอบ
ลอกยังไงหนูอยู่คนละห้องค่ะ
คืออยู่คนละห้อง
เก่งมากแหละ
แต่มันเหมือนกันเป๊ะเลยตอนนั้นก็คิดในใจเรานี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนกันเลย
คนละจิต
เคยมีเหตุการณ์หนึ่งตอนนั้นแจมอยู่ที่อังกฤษแล้วแจมก็แบบรู้สึกว่าอยากจะไลน์หาเนยโทรไปเนยไม่รับสายสักพักหนึ่งพิกเลตโทรมา
มันก็มี พี่แจมพี่เนยนิ้วขาด
แต่ไม่ได้ขาดจริงยังอยู่ยังอยู่
พิกเลตมันเวอร์โดนหมางับแล้วมันห้อยออกมาพิกเลตมันก็
อ่ะ
อ๋อ
บอกว่านิ้วขาดเนื้อหลุดไม่ได้นิ้วขาด
อันนั้นเป็น moment ที่แบบเราอะเข้านอนแล้วนะอยู่บนเตียงแล้วอะแล้วอยู่ดีก็ลุกขึ้นมาแล้วก็
แล้วรู้สึก เหนื่อย
คุยกับเนยหน่อยไหม
มันจะมีอีกเคสหนึ่งคือเพื่อนที่ชื่อว่าเพชรพลอยเขาก็จะเป็นฝาแฝดพอเขามีแฟนเขามีแฟนใกล้ๆกันพอท้องใกล้ๆกันเหมือนเป็นดวงอ่ะแล้วมีลูกชาย3คนมีลูกชาย3คนเหมือนกัน
อย่าเพิ่งมีลูกนะยังไม่อยากมีลูก
ยังไม่มีสามีไม่ต้องกลัว
ได้
มันมีอะไรที่มันเหมือนกันแล้วคราวนี้มันมีอะไรที่มันไม่เหมือนกันเลยป่ะ
ไม่เหมือนเลยคือสเปคผู้ชายคือคนละโลก
ใช่
คนละโลกจริงๆ
สเปคของเนยก็คือถ้าคุณมาขาวๆตี๋ๆจมูกโด่งๆคุณกลับบ้านไปเลยไม่ต้องมาคุยกับเนยเนยเขาชอบผู้ชายแบบผิวแบบ
เอ้ย ไม่เอาหรอ
ผิวเข้ม
เข้มๆหน่อยแทนๆมีความแมนๆหน้ามันๆได้นิดๆมีสิวหน่อยไม่เป็นไรเซอร์เจอผู้ชายมากระดาษซับมันก็คือ
หมาไทย เราอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
bye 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 안녕
อยู่ด้วยกันไม่ได้ target เดียวกันหรอ
เพราะเราชอบหมาไทยเหมือนกันแกโอ
สเปคแจม
้
ตรงข้ามกันเลยคือจะต้องเป็นผู้ชายตาโตตาหวานหล่อขาวดูแลตัวเองแต่งตัวเนี้ยบแล้วนางก็จะชอบคนใส่ชุดสูทอะไรก็ได้ที่แบบมีสูทใส่เข็มขัดกางเกงสแล็กเป็นอะไรไม่รู้
มันหล่อเนาะ
เป็นดูแบบ smart
ใช
สม
ทำ
่
าร์ท
งานไฟแนนซ์อะไรอย่างนี้
smart
ใช่ทำไมพี่คิดรู้
อะไรอย่างนั้นเลย
แล้วตอนเด็กๆอ่ะมันจะมีแบบคนเข้ามาจีบแล้วเราไม่ชอบเราใช้อีกคนนึงมาช่วยบล็อกไหมหรือแบบสลับตัวบ้างไหม
เนยคือตัวช่วยแจมเป็นคนที่เราปฏิเสธคนไม่ค่อยเก่งไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเลยแบบชอบกลัวว่าเขาจะเสียใจเนยเขาจะเอามานี่ ฮัลโหล
แล้วผู้ชายไม่รู้ไงว่าเป็นเสียงใครอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าแบบจีบใหม่ๆคุยใหม่ๆมันจะจับโทนเราไม่
เอา
รับ
ได้
เลยถ้ารับตั้งแต่เริ่มอ่ะ
เสียงในโทรศัพท์
ใช่ถ้ารับตั้งแต่เริ่มก็ไม่รู้มอบหน้าที่ให้เนย
ไม่รู้
ฮัลโหลไม่ชอบจบแค่นี้นะปึ้ง
เฮ้ยแรงมากจบเลย
แต่เป็นคนไม่ปฏิเสธอะไรเลยโอเคกับทุกอย่างก็ต้องกลายเป็นกูที่เป็นคนไม่ดีแต่บางทีมันก็มีบางคนรู้นะเหมือนรู้สึกแปลกๆเพราะว่าด้วยน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวิธีการพูด
เปล่าไม่ใช่เป็นหนึ่ง
เจอที่โรงเรียนคุยอีกอย่างหนึ่ง
ใช่แบบว่า
โทรศัพท์มาคุยอีกอย่างหนึ่ง
ทำไมโทรศัพท์แจมคุยแปลกๆวะแจมหรือเนยเนี่ยเราก็อ้าวเฮียรู้ได้ไงวะอ๋อเราเองแหละ
อ๋อเลยมอบเลยมอบเลย
มอบตัวมอบตัว
คงมี character ที่ก็ไม่เหมือนกันนะ
adventure ไหมตัวหนูอะ
มากแจมอ่ะก็มีความแบบชอบ adventure แต่ว่าไม่ได้เข้าขั้นแบบป่าเถื่อนขนาดนั้น
ป่าเถื่อน
แต่เนยป่าเถื่อนจริงเนยเขาไปนอนแบบตกปลาในเรือประมงแมลงสาบเดินข้ามหน้าข้ามตัวอะไรอย่างเงี้ย
แบบหนูสวย
เราก็ไม่ได้ทำกันทุกวันป้าครั้งหนึ่งในชีวิตอยากจะปีนเขาอยากจะเดินเทรล
สวยแบบนี้เดิน trail เก๋นะเว้ยแล้วมันมีอะไรที่แบบไม่ทำ ไม่อยากทำแล้ว
จริงๆไม่อยากทำแล้วเลยก็คือ
ไม่อยากทำอะไรเลย <laughs> แค่บังคับให้มาเข้ารายการเนี่ยมาถ่ายรายการเนี่ยก็ต้องแบบเนยไปเถอะ
ชีวิตเรามันก็มาถึงจุดที่เนยอะรู้สึกว่าเหมือนแบบไม่อยากร้องเพลงกูไม่อยากแบบอะไรวงการไม่อยากจะแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไม่อยากจะถ่ายรูปแบบรีวิวหรือคือไม่อยากทำอะไรอย่างนี้เลย
กูต้องพยายามแต่งตัวมาทุกวันเพื่อจะถ่ายรูปให้มันสวยแล้วลงอินสตาแกรมถ้าทำงานอะโอเคไปก็ได้ไปก็ได้แต่อย่างหนึ่งที่เนยเขาจะแบบไม่ทำแล้วเว้ยก็คือขอหน้าน่ารักได้ไหมคะขอสดใสหน่อยค่ะอย่าให้เขามาแบบ
เบื่อมาก โอ้
อะไรอย่างงี้ไม่ได้ไม่
เนยก็ไม่ชอบ ไปไล่ดูในอินสตาแกรมเนยได้เลยนะถ้าเป็นภาพที่เนยถ่ายจริงๆอ่ะเนยแม่งไม่ยิ้มไม่ยิ้มเห็นฟันกูไม่ยิ้มแจมเขาก็จะแบบอ่ะค่ะโอเคเฮ้เนยก็จะแบบค่ะโทนเสียงจะเป็นแบบนี้เป็นเนยไม่ใช่แบบ
สวัสดีค่ะอ๋อค่ะใช่ค่ะ
คือเนยจะไม่ทำอย่างนี้แล้วอะไรเงี้ยเนยไม่ทำก็นั่นไม่ใช่ตัวเนยไงอยากจะเป็นตัวของตัวเองให้คนมันเห็นว่าเนี่ยเราเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าไม่อยากคีปอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเองอะ
ขยันรับอ่ะแล้วทำไมไม่ถ่ายเองทำไมเขาต้องเอาเนยและแจม
ขายเนยไปด้วยไงบางทีแบบลงโพสต์แยกด้วยนะแต่นางก็ขายพ่วงไปด้วย
สองคนมันขายงานง่ายกว่าเข้าใจไหม
อย่างคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็ไม่อยากรับเพราะไม่อยากร้องเพลงแล้วอยากร้องเพลงอยู่ในห้องไม่อยากร้องเพลงอยู่บนเวทีไม่ใช่ไม่ชอบร้องเพลงชอบแต่ไม่ชอบแบบ
entertain เราไม่ได้
ไม่อยาก entertain อะไรอย่างงี้แล้วแจมแม่งก็ขยันรับมากไม่รู้ทำไม
จ้างได้นะคะจ้างได้รับคอนเสิร์ตอยู่ค่ะแจมจะบอกว่าเนยอันเนี้ยซื้อข้าวให้นาตาชาได้กี่มื้อนาตาชาคือหมาที่เนยเลี้ยงเนยรักมากเนยซื้ออาหารบาร์ให้นาตาชาได้กี่ถุง
อ่ะ ค่าอาหารหมาค่าอาหารหมา
ค่าข้าว
ขานมา
หมา
นาตาชาเท่าไหร่
ค่าอาหารหมาโอเคค่ะ รับไปก่อนรับไปก่อนเก็บเงินรับไปก่อนรับไปก่อนเก็บเงินพี่ฤทธิ์แม่งก็บินน้อยอ่ะรับไปก่อนเก็บเงินรับไปก่อนเก็บเงินแต่ทุกวันนี้นอนคิดจริงๆนะว่าจะทำยังไงให้หลุดจากวงจรนี้ได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรพวกนี้เราหาเงินได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นสิ่งที่เราโอเคตอนนี้เจอแล้วนะเพราะจะไปเป็นครูสอนดำน้ำแล้ว
ว้า
เพราะรู้สึกว่าแบบในที่สุดกูก็มีทางออกในชีวิตของกูแล้ว
ว
และมีความสุขและไม่ต้องยุ่งกับใคร
ได้เที่ยวด้วย
ใช่แล้วไม่ต้องยุ่งกับใครเพราะว่าชอบมากถ้างั้นเนยไปเป็นครูสอนดำน้ำเนยก็ต้องห้ามหยุดเล่นอินสตาแกรมนะเนยแบบมองหน้าแม่เลยว่าเหมือนแบบ
แล้วก็เป็น
แม่รู้สึกว่าเหมือนแบบถ้าเรามีทั้งสองอย่างมันก็ดีกว่าคนที่เป็นครูสอนดำน้ำที่เป็น nobody เป้าก็เข้าใจนะแต่ว่า
เรามีต้นทุนที่คนอื่นเขาต้องการเข้าใจไหม
แต่เราอะ แต่ตอนนี้ ไม่อยากให้ใครมาเห็นกูเลยไม่ต้องมารู้จักกูแล้ว
เนยถ่ายให้ดูหน่อยก็ดีอยากเห็นคุณครูเซ็กซี่ลงน้ำนิดนึง
มันก็อาจจะมีบ้างที่แบบของเราแต่ว่าคือไม่อยากถ่ายเพื่อแบบ
เพื่อแบบไป show off
เอาอย่างนี้เนย พี่บริษัทคิดเรื่องนี้มาเยอะแยะแล้ว
เข้าใจเข้าใจ
ความต้องการของแจมเหรอเอาแบบจริงๆแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะอยากจะแต่งงานแล้วก็เป็นคุณแม่แล้วก็อยู่ที่บ้านเลี้ยงลูกส่งลูกไปโรงเรียนสามีแบบว่าพาไปเที่ยวรอบโลกแล้วก็
แบบ cut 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 cut
อันนี้คือสิ่งที่อยาก
เราจะเริ่มตรงไหนดี
ก็อันนี้แบบในความอยากจริงๆแบบที่ไม่ต้องคิดแบบ
อ๋อ
factor อื่น
พวกพี่ทั้ง3คนจะไม่ทำลายฝันหนูมันมีคนที่ประสบความสำเร็จในความฝันแบบนี้จริงๆแต่มันมีคนไม่ประสบความสำเร็จการแต่งงานไม่ใช่จุดจบไปเที่ยวรอบโลกไม่ต้องมีผู้ชายไปได้
ถ้าอยากเที่ยวรอบโลกต้องไม่มีลูกเว้ยจริง มันคือเรื่องจริงต้องไม่มีใครเลยแล้วไปได้ไปแน่ทุกที่บนโลก
เธอเคยดูไอ้นี่ไหม Angel กับ
ไปเป็นครูสอนดำน้ำ
Devil อ่ะ
ใช่อีสองตัวนี้เป็น แจมแต่สิ่งที่หนูคิดไม่ผิดค่ะ
ช่วยด้วย ทุกวันนี้หนูยังชอบอยู่เลยอะเข้าไปใน Pinterest แล้วไปนั่งกดไลค์รูปชุดเจ้าสาวอะชอบมากเลยมันหยุดไม่ได้อะ
แต่เราจะบอกไม่คือเนยพูดกับแจมตลอดเลยว่าแจมต้องแยกแยะเว้ยว่าอยากใส่ชุดแต่งงานกับอยากแต่งงานจริงๆมันคือคนละเรื่องแต่งงานมันคือการแต่งงานแต่อยากใส่ชุดเจ้าสาวสวยๆแล้วมีเจ้าบ่าวหล่อๆนั้นเนยเคยบอกแจมว่ามึงไปเช่าสตูเช่าชุดเจ้าสาวมาหาใครก็ได้หล่อๆมาแล้วถ่ายรูปจัดธีมเรียกเพื่อนมาปาร์ตี้กูจะปาร์ตี้ธีมเจ้าสาวเว้ยกูมีรูปชุดเจ้า
แต่งงาน
คนนี้คือใครคะเลิศมันคือเลิศ
สาวหล่อๆแล้ว แดดร้อนจังเลยค่ะตอนนี้แดดร้อน
พี่สาวเขาแบบไม่ได้ใส่ชุดแต่งงานเราเสียใจปะ
ไอ้นี่เสียใจ
เสียใจ
ทำไมอ่ะทำไม
ด่าในทุกวัน ทำไมไม่ใส่ชุดไม่จัดงานแต่งงานทำไมไม่ใส่ชุดเจ้าสาวอ้าวกูนี่ไม่ใช่มึง
กูแต่งเนาะ
โอ๊ย
กีนี้เป็นสิ่งที่ชอบสิ่งที่ไม่ชอบล่ะ
สิ่งที่ไม่ชอบก็คือ เราไม่ชอบอะไรวะ
อ้าว
เราจะบอกให้สิ่งที่แจมชอบคืออะไรรู้ป่ะแจมชอบ โลกสวยงาม
อยากอยู่ในโลกสายรุ้ง
สวยงาม
เออ
อะมันผิดไหมอะเหนื่อยอะ
ไม่พี่
ไม่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบ
ไม่ชอบความ negative ดีกว่า
ความไม่ชอบความ negative ไม่ชอบการที่แบบรู้สึกเหมือนมีอะไรในใจฉันเกลียดคนนี้คนนี้ฉันก็ไม่ถูกจริตเป็นคนแบบไม่ต่อสู้อะถ้ามีปัญหาปุ๊บนะมาแล้วต้องกูใส่ก่อน
น่าจะอย่างนั้น เขาปฏิเสธไม่เป็นด้วยก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบ energy ที่เป็น negative เลย
สมมติถ้าอย่างเป็นเนยอย่างเงี้ยเนยก็จะเหมือนแบบไม่ได้เคลียร์เดี๋ยวนี้ของแจมอย่างเงี้ยก็จะคือเหมือนถ้าคิดว่าเราสามารถหนีได้ฉันจะหนีเดี๋ยวนี้ หนีไป
ถ้าหนีไม่ได้นางก็จะเหมือนเป็นเหมือนแบบว่าโอเคค่ะโอเคได้แล้วก็ทำไปแล้วก็แบบในใจฉันร้องไห้แต่ฉันก็จะฝืนยิ้ม เป็นคนอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้เอาเนยขึ้นมาใส่ตัวเองนิดนึงแล้ว
เอาจริงๆวันนี้ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วอะแฝดอะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันตลอดไปแล้วความน่ารักของแฝดที่ไม่เหมือนกันมันน่ารักแบบนี้
เนยว่ามันก็คล้ายๆความเป็นพี่น้องกันนั่นแหละฝาแฝดอะไรเงี้ยมันก็จะมีบางคู่ที่แบบว่าก็ไม่ลงรอยกันบ้างทะเลาะกันบ้างจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นแฝดหรอกมันคือเหมือนแบบการเลี้ยงดูแล้วก็สังคมเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆเราก็คุยกันเนาะสมมติว่าเรามีอะไรที่เราแบบไม่เข้าใจตรงกันหรืออย่างในกระแจมอะไรเงี้ยคือเราก็รีบๆคุยกันก็น่าจะดีกว่าท้ายอ่ะมันก็ต้องกลับมาคุยกันอยู่ดีเพราะเราก็เป็นพี่น้องกันอยู่ดี
ในความเป็นแฝดบางคู่อาจจะรู้สึกเหมือนแบบต้องโดนเปรียบเทียบกันตลอดคนนี้ได้ดีคนนี้ไม่ได้ดีแบบอะไรอย่างเงี้ยแจมคิดว่าหลายๆคนอ่ะอาจจะมีแล้วรู้สึกอย่างนั้นจากคนภายนอกแบบ expectation กับคนข้างนอกเราไม่ต้องไปคิดมากขนาดนั้นเราเป็นตัวของเราเองมันก็เหมือนคนปกติทั่วไปอ่ะฝาแฝดมันไม่จำเป็นจะต้องแบบเรียนเก่งเท่ากันดีเหมือนกัน success ในจุดเดียวกัน
ไม่ต้องแฝดหรอกแค่พี่น้องอะเนี่ยดูพี่คริสสิน้องพลอยสิทำไมต้องเปรียบเทียบอ่ะคนเรา
พี่น้อง
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
มันก็คือคน individually ใช่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะห้ามเปรียบเทียบ
ทุกคนสามารถเป็นตัวของตัวเองได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้โดยที่เราไม่ต้องรู้สึกว่าฉันเป็นฝาแฝดฉันต้องแข่งกันตลอดเวลาไม่อยากให้รู้สึกแบบนั้นเพราะว่าที่สุดแล้วอ่ะเราแบบเป็นครอบครัวเดียวกันอ่ะเราก็ควรที่จะต้องปรึกษากันได้มากกว่าแล้วก็คอย
ต้องเหมือนต้องแข่งกันอะไรเงี้ย
support กัน
และนี่ก็คือเนยแจมค่ะขอเสียงตบมือค่ะ
ขอบคุณค่ะแดดมากค่ะ
วันนี้ขอบคุณเนยแจมมากนะคะคุยสนุกมากเลยขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ
ะ
Grandma's Garden นะคะหรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะมานะก็ลอง search ใน map ก็ได้ค่ะ Grandma's Garden .bkk
ฝากไว้ด้วยว่าเนยไม่รับงานนะคะ
โอเค แล้วก็
อย่าฝากอย่างนั้นอย่าฝากอย่างนั้นรับ
ฝากไว้ด้วย เนยเขาไม่อยากรับงานเขาจะไปเป็นครูสอนดำน้ำส่วนแจมรับรัวๆเดี๋ยวแจมเขาจะถืออินสตาแกรมของเนยให้โอเคปะ
คือเนยไม่กลัวแดดเนยตากแดดได้เนยชอบเราหาคนไปด้วยกันอะยากมากหรือสมมติว่าไปทะเลพี่ฤทธิ์แม่งก็นั่งยืนกลางร่มอยู่แบบ
พี่เลย
ล่าสุดนางกลางร่ม
ไปเมาดีฟนั่งไอถีบเรือปั่นอยู่ข้างหน้าชายหาดภาพก็คือผู้หญิงก็อย่างนี้เอาใหญ่เลย
เนยอะปั่น นางกลางร่มอย่างงี้
ผู้ชายอยู่อย่างนี้
แล้วลิดดูเป็น adventure นะ
ไม่เลย
ไม่ค่ะ
กลัว
ไม่
กลัวแดด
ศูนย์ค่ะ
เลย
มากกลัวแดด
คุณหนูค่ะ
ทาครีมอะนานกว่าเนยนานมาก
นี่หน้าขาวเท่านี้แล้วค่ะยังไม่หยุดทาเลยค่ะ
ใช่ใช่ ใส่แว่นกันแดดถือร่มใส่แขนยาวทาครีมกันแดดแบบโอ้โหโอเคกลัวแดดมากจริง